ก็สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะในเช้าวันนี้นะคะข้าพเจ้าจะแบ่งปันในเรื่องของการฟังเสียงพระเจ้านะคะในชีวิตของดาวิดนะคะตอนนี้ยังไม่เป็นกษัตริย์ต้องในชีวิตของดาวิดข้าพเจ้าจะแบ่งปันในหัวข้อ เสียงเรียก ให้ล้มยักษ์นะคะเสียงเรียกเสียงพระเจ้านะคะเรียกให้มือเล็กๆล้มยักษ์ใหญ่นะคะเสียงพระเจ้าที่เรียกให้มือเล็กๆล้มยักษ์ใหญ่นะคะก็พระคัมภีร์จะอยู่ใน1ซามูเอลบทที่17ทั้งบทแต่จะขออ่านเฉพาะ1ซามูเอลบทที่17ข้อ45ถึง47ด้วยกันนะคะข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะบอกว่าแล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าด้วยดาบ ด้วยหอก ด้วยหอกซัด แต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทาย ในวันนี้พระยาเวห์จะมอบท่านไว้ในมือของข้าและข้าจะฆ่าท่านและตัดศีรษะของท่านในวันนี้ข้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่า เพื่อทั้งโลกนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งในอิสราเอลและชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์พระเจ้าจะทรงมอบพวกท่านไว้ในมือของเรา พี่น้องคะ เสียงเรียกให้ล้มยักษ์นะคะพี่น้องผ่านชีวิตของกษัตริย์ดาวิดมือเล็กๆพี่น้องคะเราได้เรียนกันต่อเนื่องมาแล้วเรื่องของกษัตริย์ซาอูลมาถึงดาวิดนะคะถ้าพี่น้องจำได้ก็คือว่าดาวิดเนี่ยถูกเจิมให้เป็นกษัตริย์ก่อนหน้านี้แล้ว การเจิมนะคะมีก่อนหน้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้แต่ว่าณตอนนี้แม้เขาถูกเจิมแต่เขาก็เป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงแกะเล็กๆอยู่ในที่เล็กๆทำงานในส่วนของเล็กๆเมื่อเทียบกับพี่ชายที่ตัวใหญ่แล้วก็ไปเป็นทหารนะคะพี่น้องคะถ้าเรามองดูชีวิตของกษัตริย์ดาวิดเขาเรียกว่ารอเวลาอยู่ในที่ที่เราควรอยู่อย่างสัตย์ซื่อรอเวลาแห่งการเคลื่อนเข้าไปในแผนการของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ รอเวลาของพระเจ้าแล้วก็บทเรียนวันนี้เราจะเห็นว่ามีเรื่องเสียงพระเจ้าด้วยซึ่งพูดถึงเสียงพระเจ้าหลายคนก็จะคิดว่าโอ้เสียงพระเจ้าต้องมาเป็นเสียงใช่ไหมว่าเป็นเสียงดังเสียงพระเจ้าไม่ได้มาเป็นแบบผู้เผยพระวจนะเท่านั้น แต่เสียงพระเจ้าในชีวิตของดาวิดตอนนี้นะคะเป็นเสียงที่สองเสียงใหญ่ คือเสียงแห่งสถานการณ์พี่น้องเคยเข้าใจไหมคะเขาเรียกว่าเสียงแห่งสถานการณ์ประตูที่เปิดและปิดเข้าใจสถานการณ์ที่พระเจ้าจัดเตรียมนี่เป็นเสียงอย่างหนึ่งนะคะซึ่งในพระคัมภีร์มีเยอะมากเขาเรียกว่าเสียงผ่านสถานการณ์และอีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงแห่งพระวจนะ ซึ่งเป็นการเหมือนกับว่ารู้พระคัมภีร์เข้าใจพระบัญญัติของพระเจ้ารู้พระสัญญาของพระเจ้าและฟังเสียงจากตรงนั้นซึ่งเราเองก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะคะอย่ารอที่เสียงเป็นเสียงยิ่งใหญ่ดังลงมาจากฟ้าหรือเสียงของการเผยพระวจนะเท่านั้นแต่เราต้องฝึกที่จะฟังเสียงสถานการณ์และฝึกที่จะฟังเสียงพระบัญญัติของพระเจ้าหรือพระคำของพระเจ้าให้ได้นะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะมาดูด้วยกันนะคะว่า พระเจ้าทรงนำปัญหาสถานการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตของดาวิดเพื่ออะไรเพื่อดาวิดจะเข้าเคลื่อนเข้าสู่แผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะบทเรียนนะคะเสียงเรียกให้มือเล็กๆนั้นล้มยักษ์นะคะมี3เสียงด้วยกันที่เราจะดูตอนนี้นะคะเสียงที่1คือเสียงมารเสียงศัตรูนั่นเองนะคะเสียงยักษ์เสียงศัตรูเสียงศัตรูเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นเสียงที่ขู่ให้เรากลัวให้ใจเราฝ่อให้เราแบบไม่ขาดความเชื่ออะไรแบบนี้นะคะซึ่งเรามาดูด้วยกันและเราจะไม่ฟังเสียงนี้นะคะเราจะคนที่จะล้มยักษ์ได้หรือคนที่พระเจ้าจะใช้การได้พี่น้องจะต้องไม่ฟังเสียงขู่นะคะไม่ฟังเสียงขู่หรือไม่ฟังเสียงมารมีเสียงอะไรบ้างที่เราจะเรียนรู้นะคะเสียงที่ 1.1 เสียงยักษ์โกลิแอค โกลิแอคก็คือคนตัวใหญ่หรือปัญหาใหญ่นะคะอยู่ในข้อที่4ถึง11เป็นไงคะโอ้โกลิแอคนี่เป็นยอดทหารเลยนะคะแล้วก็สูงถึง3เมตรสูงกว่าเราเยอะนะคะเป็นเหมือนยักษ์สูงถึง3เมตรโอ้มีหมวกใส่มีเสื้อเกราะใส่เป็นทองคำนะคะมีหอกอยู่กับมือนะคะเป็นทหารแก่ด้วยนะคะมีมากด้วยประสบการณ์นะคะดูศัตรูของเราสิคะมันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ศัตรูในเวลานี้ก็คือโอ้เป็นความน่ากลัวมากซึ่งถามว่าในชีวิตของเราเรามีเสียงขู่แบบนี้ไหมมีเสียงขู่แบบนี้ไหมก็คือพี่น้องอาจจะเจอปัญหาใหญ่ตอนนี้ปัญหาใหญ่คืออะไรคะเป็นเหมือนยักษ์โกลิแอคในชีวิตของท่าน ปัญหาโควิดใช่ไหมปัญหาความเจ็บป่วยปัญหาสุขภาพปัญหาหนี้สินโอ้มันเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่เลยโอ้มันเป็นมานานแล้วนะคะ มันเป็นมานานแล้วเป็นเหมือนยักษ์แก่นะคะโอ้มันชำนาญศึกมากเลยแล้วมาขู่เราให้กลัวนะคะเป็นเหมือนศัตรูที่โจมตีเรามากเลยมันทำให้จิตใจของเรากังวลกระวาย มันทำให้เราหวาดกลัวนะคะแล้วปัญหานี้มันก็แบบโอ้มาขู่เราตลอดเลยถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ในข้อที่16นะคะบอกว่าคนฟิลิสเตีย มายืนท้าทั้งเช้าทั้งเย็นเป็นเวลา40วัน โอ้พี่น้องปัญหานี้มันอยู่กับเรา40วันแล้วเหรอเนี่ย1วันก็แย่แล้ว7วันที่กักตัวก็แย่แล้วเนี่ยป่วย1ปีก็แย่แล้วแต่อันนี้40วันนะคะพี่น้องปัญหามันมาขู่เราข้อเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะปัญหาใหญ่พี่น้อง วันนี้เรามาดูด้วยกันนะคะว่าเสียงเนี้ยมันทำงานยังไงซึ่งเราจะไม่ฟังนะคะก็คือทำให้คนอิสราเอลหวาดกลัวนะคะในข้อที่24บอกว่าเมื่อคนอิสราเอลทั้งปวงเห็นชายคนนั้นก็วิ่งหนีเขาไปแล้วหวาดกลัวเขามากเห็นยักษ์ตัวใหญ่เห็นทหารฟิลิสเตียพี่น้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเห็นปัญหาวิ่งหนีเลยนะคะไม่สู้ไม่ชนนะคะแล้วก็กลัวกลัวมากเลยกลัวปัญหามากเลยนะคะแต่ข้อที่25 ข้อที่25บอกว่าพวกเจ้าเคยเห็นชายที่ออกมานั่นหรือเขาออกมาท้าทายอิสราเอลชายที่ฆ่าเขาได้พระราชาจะประทานทรัพย์ให้มอบราชธิดาให้นะคะแล้วก็โอ้ให้เขายกเว้นภาษีด้วยนะคะก็มีคนมาบอกว่านี่นะถ้าเกิดว่าใครฆ่ายักษ์
ต่าง ก็ไป
โกลิแอคหรือฆ่าทหารฟิลิสเตียได้เนี่ยนะคะโอ้เขาจะมอบ ธิดาให้นะคะซาอูลจะมอบธิดาให้แล้วเขาจะได้ไปไม่เป็นคนที่เสียภาษีแต่เป็นไงคะโอ้ไม่มีใครอาสาตัวเลยไม่มีใครอยากสู้เลยนะคะ หลบหนีหลบมุมหลบอยู่ในที่พักอาศัยกันหมดเลยใครๆก็กลัวคนอิสราเอลก็กลัวทหารก็กลัวนะคะทหารที่เป็นผู้สู้สงครามเนี่ยก็กลัวนะคะจนดาวิดต้องไปหนุนใจนะคะพี่น้องในข้อที่32นะคะดาวิดไปหนุนใจซาอูลนะซาอูลนี่เป็นกษัตริย์นะตัวใหญ่เท่าเกือบจะเท่ายักษ์โกลิแอคเลยนะคะเป็นถึงกษัตริย์ด้วยแต่เขาก็กลัวเขาไม่ได้มีความเชื่อในพระเจ้าพี่น้องดูนะเขาเป็นผู้นำนะเขาเป็นกษัตริย์แต่เขาไม่เข้าใจ ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่เขาไม่รู้เขาไม่มีความเชื่อนะคะดาวิดไปทูลซาอูลบอกว่าข้อที่32อย่าให้ใจของท่านฝ่อเห็นไหมคะแม้กระทั่งกษัตริย์ซาอูลก็ใจฝ่อนะคะเพราะว่าชายคนนี้ นะคะข้าพเจ้าจะไปสู้กับคนนี้นะเด็กเล็กๆนะดาวิดเป็นเด็กหนุ่มเล็กๆไปหนุนใจกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีความกลัวอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะปัญหาใหญ่ก็ทำให้คนกลัวไปหมดเลยนะคะทำให้ผู้นำยิ่งใหญ่กลัวทำให้คนอิสราเอลกลัวทำให้ทหารกลัวจิตใจฝ่อก็คือไม่สู้นะคะเตรียมแพ้ละอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเจอปัญหานี้แล้วรู้สึกแบบนี้ไหมแต่พี่น้องฟังให้ดีนะอย่าไปฟัง การขู่สิ่งนี้ให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นเหมือนที่พระคำพระเจ้าบอกว่าจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้เราเข้มแข็งขึ้นเอเมนไหมพี่น้องอย่าให้ใจเราฝ่อเหมือนในเอเฟซัสบทที่6ข้อ10บอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าในฤทธานุภาพและพลังของพระองค์เนี่ยนะคะให้เราเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเอเมนไหมคะ นั่นนะคะหรือในเอเฟซัสบทที่1ข้อ19บอกว่าให้เรารู้จักฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ว่ามีมากมายเพียงใดนะคะนี่สิ่งแรกก็คือ อยากให้เราไปฟังนะคะก็คือเสียงปัญหาใหญ่สถานการณ์ใหญ่ที่จ่อเราอยู่ตรงหน้าที่พูดกับเราทุกวันเสียงที่สองที่เราไม่ควรฟังนะคะก็คือเสียงคำพูดที่ดูถูกหรือสบประมาท พี่น้องดูนะคะว่ามีคำพูดดูถูกสบประมาทเนี่ยเยอะมากเลย คนแรกเลยก็คือพี่ชายของดาวิดพี่น้องกันเองนะคะดูถูกกันเองอยู่ในข้อที่28นะคะชื่อเอลีอับก็บอกดาวิดว่าโอ้ยความคิดของเจ้าว่าชั่วเจ้าลงมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าต้องไปเลี้ยงแกะของเจ้าสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่ามาอวดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือพี่ชายพี่น้องหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอคำดูถูกคำสบประมาทจากคนใกล้ตัวพี่น้องของเรานะคะพี่น้องแท้จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราจำได้เนี่ยตอนที่ ซามูเอลมาเจิมดาวิดเนี่ยพี่ชายเขาก็อยู่ใช่ไหมคะพี่ชายก็รับรู้แหละว่าดาวิดคือคนที่ถูกเจิมเขารู้นะคะเขาเห็นแต่ว่าอะไรคะเขากำลังดูถูกคนที่พระเจ้าเจิมอยู่นะคะดูถูกเหยียดหยามนะคะด่าว่าน้องชายว่าคุยโวขี้โวมีจิตใจชั่วทิ้งงานทิ้งการเลยนะคะเราไม่ฟังนะคะเราไม่ฟังคำพูดแง่ลบหรือคำด่าหรือคำดูถูกนะคะแต่ว่าเราจะเชื่อและมองไปที่พระเจ้านะคะนี่คือเสียงจากคำดูถูกจาก พี่ชายของดาวิดเองนะคะหรือสองคำดูถูกของซาอูล ซาอูลก็ดูถูกนะคะบอกว่าเจ้าตัวเล็กอยู่ในข้อ33นะคะบอกว่าโอ้เจ้าไม่สามารถไปต่อต้านเจ้าได้หรอกเจ้าเป็นแค่เด็กหนุ่มแต่ชายคนนี้ชำนาญศึกตั้งแต่หนุ่มๆแล้วคือเราถูกดูถูกว่าอะไรอายุยังน้อย ไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยนะคะจะทำการใหญ่ได้อย่างไรเห็นไหมคะเราอาจจะถูกคนอื่นมองเราว่าเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรเราจะดูแลคริสตจักรได้อย่างไรก็อาจจะเป็นไปได้หรือจากทหารฟิลิสเตียนะคะโอ้โหมาทุกทางเลยนะคะคำดูถูกและขู่ให้เรากลัวนะคะจากทหารฟิลิสเตียบอกว่าอะไรอยู่ในข้อที่41ถึง44เลยนะคะข้อที่41ถึง44จากทหารฟิลิสเตียก็คือดูถูกเขาว่าโอ้ เจ้าหาว่าข้าเป็นหมาหรือถือไม้เท้ามาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แช่งด่าดาวิดด้วยพระของเขาเลยนะคะโอ้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะเอาเนื้อของเจ้าเนี่ยให้นกกินพี่น้องลองเจอคำดูถูกแบบนี้ไหมคะดูถูกเหยียดหยามแช่งด่าเราด่าว่าเราตำหนิเรานะคะพูดว่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะเอาฆ่าเราแล้วเอาเนื้อให้สัตว์กินพี่น้องคะอย่าไปฟังอย่าไปฟังเอเมนไหมคะมั่นใจอยู่เสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเราพี่น้องใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่4บอกว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา นะคะพระเจ้าที่อยู่ในเราก็ยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกเอเมนไหมคะเราต้องเชื่อแบบนั้นนะคะว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะคะโรมบทที่8ข้อ31บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ พี่น้องคะถ้าเราอ่านพระคัมภีร์จริงๆนะคะถามว่ามีใครไหมที่ถูกยักษ์โกลิแอคฆ่าตาย ไม่มีเลยนะคะไม่มีใครเลยที่ถูกยักษ์โกลิแอคฆ่าตาย ยังไม่ทันสู้เลยนะคะแค่ได้ยินคำขู่ฟ่อๆก็หนีแล้ว ก็กลัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องการต่อสู้เนี่ยครั้งนี้เขาไม่ได้แพ้ที่หอกหรือดาบหรือกำลังมหาศาลของศัตรูแต่เขาพ่ายแพ้คำพูดของศัตรู เราจิตตกเพราะอะไรเพราะคำพูดเราไปฟังคำพูดแง่ลบแง่ร้ายคำพูดดูถูกคำพูดเหยียดหยามเนี่ยมันก็ทำให้เรายังไม่ทันเข้าสู่สงครามใดๆเลยหลายครั้งเหมือนกันพี่น้องเราแพ้ชนะมันอยู่ที่ใจใช่ไหมคะตอนนี้อย่าลืมนะคะว่า โกลิแอคยังไม่ได้ฆ่าใครตายสักคนหนึ่งให้เห็นเลยนะคะเขาแค่ขู่ด้วยตัวใหญ่ด้วยมองด้วยสายตาหลายครั้งเราเจอปัญหาเนี่ยเราได้ยินมาเราได้เห็นมาเราก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั้นแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าใน1เปโตรบทที่5ข้อ8นะคะบอกว่า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปใช่ไหมคะแล้วก็จงมั่นคงในความเชื่อจงระวังให้ดีว่ามารซาตานดุจสิงห์คำรามมันจะเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้แล้วเสียงแรกอย่าไปฟังเอเมนนะคะก็คือเสียงขู่ให้กลัวเสียงดูถูกเสียงเหยียดหยามเรามาดูเสียงที่สองนะคะเสียงที่พระเจ้าให้กับเรานะคะก็คือสถานการณ์ต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงทำให้เราได้เห็นว่าการที่มีปัญหาเข้ามายิ่งทำให้เราใกล้แผนการพระเจ้าพระเจ้ากำลังยกชูดาวิดผ่านปัญหาใหญ่ พระเจ้าจะทำให้กำลังคนเห็นว่าพระเจ้ากำลังเจิมดาวิดพระเจ้าใช้ดาวิดเราไม่ต้องพยายามสำแดงโอ้อวดว่าเรามีการเจิมหรือเราไม่ต้องพูดอะไรแต่พระเจ้าจะให้สถานการณ์มาแล้วเมื่อเราตอบสถานการณ์ถูกต้องคนจะเห็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในตัวของเรานะคะพระเจ้าจัดเตรียมการสู้รบให้กับดาวิดนะคะพระเจ้าเตรียมดาวิดอย่างไรประการแรกนะคะก็คือเตรียมให้เขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเป็นคนเลี้ยงแกะ พี่น้องนึกถึงนะตอนที่ซาอูลใช่ไหมคะจะมาตามแต่ตอนที่ซามูเอลมาตามหากษัตริย์คนที่ถูกเจิม ดาวิดถูกลืมนะพ่อลืมดาวิดอ่ะพี่น้องรู้สึกยังไงถ้าเราเป็นคนที่ไม่อยู่ในสายตาใครนะคะก็คือเขาเป็นคนที่ถูกลืมใช่ไหมคะโอ้พี่ชายเนี่ยคัดมาเลยนะคะว่าคนไหนจะเป็นกษัตริย์แต่ดาวิดถูกลืม แต่เขาไม่ได้รู้สึกน้อยใจพี่น้องเขาอ่านแล้วรู้สึกว่าได้ใจมากเลยคือว่าเขาไม่น้อยใจว่าเขาถูกลืมคนไม่เห็นค่าเขานะคะแต่เขาเชื่อในพระเจ้าว่าเขาอยู่ในสายตาพระเจ้าคุณค่าของเขาอยู่ในแผนการพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่แผนการของมนุษย์ที่วางเขาไว้เนี่ยเขาถูกให้เอาทุกคนเนี่ยพี่ๆเนี่ยถูกเลือกเป็นทหารหมดเลยเขาไปเลี้ยงแกะไปเฝ้าแกะแต่เป็นไงคะสถานการณ์นี้เขาไม่ได้น้อยใจแต่เขาทำอย่างดีที่สุดสัตย์ซื่อในการเลี้ยงแกะเราเองก็อยู่ในที่เล็กๆของเรารับใช้เล็กๆแต่รับใช้เลี้ยงแกะแบบสัตย์ซื่อนะคะดาวิดไปเลี้ยงแกะแล้วพอพ่อบอกว่าให้เอาอาหารไปให้พี่ชายไปเร็วๆนะคะอยู่ ในข้อที่12ถึง17นะคะสถานการณ์นี้นะคะการเตรียมของพระเจ้าในการเป็นคนเลี้ยงแกะนะคะอยู่ในข้อที่12ถึง17เขาก็รีบไปเขาอยู่ในเวลาของพระเจ้าถ้าเขาไปช้ากว่านี้เขาก็จะไม่เจอเสียงขู่ของโกลิแอทนะคะถ้าเขาไม่ไปในเวลานี้เขาก็จะไม่ได้เห็นทหารอยู่ตรงนั้นและเขาก็พูดออกมาทหารก็ได้ยินและทหารคนนี้ก็เอาไปบอกซาอูลนะคะว่ามีเด็กหนุ่มคนนึงอาสาจะไปต่อสู้นะคะแล้วบอกว่าเขาจะต่อสู้ศัตรูตัวนี้ได้นะคะ นี่ก็คือให้เราอยู่ในที่ของเราอย่างดีสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าสิ่งที่สองนะคะประสบการณ์ในการช่วยกู้ผ่านสิงโต <laughs> ก็คือพี่น้องเราอยู่ในข้อที่34ถึง37ดาวิด บอกว่าเขาสามารถต่อสู้ได้ดูได้ยังไงก็คือว่านี่นะดูนะข้าพเจ้าเนี่ยเคยช่วยลูกแกะออกจากปากสิงช่วยลูกแกะออกจากปากหมีสองปากนะปากสิงกับปากหมี
เขา
คืออะไรพี่น้อง เขาสัตย์ซื่อในการดูแลการงานของพระเจ้าในสิ่งเล็กๆปกป้องแกะอย่างดีไม่ให้เข้าไปอยู่ในปากหมีปากสิงนะคะแล้วก็ทุบตีมันจนตายเลยนะคะแล้วก็ยังบอกว่าโอ้ยเจ้าฟิลิสเตียคนนี้ไม่ต่างอะไรจากสัตว์นี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่และทรงยิ่งใหญ่กว่าเห็นไหมคะว่าประสบการณ์ที่พระเจ้าเคยตอบคำอธิษฐานเล็กๆของเราอ่ะมันทำให้เรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ในพระเจ้าวันนี้เรามีอะไรเราขอประสบการณ์สิคะเชื่อแล้วก็เอาประสบการณ์นั้นมาต่อยอดทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าออกไปนะคะเหมือนตอนนี้เขาก็โอ้มั่นใจในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะคะ
สั่งแก๊สให้
แล้วก็สิ่งที่ 2.2 นะคะนอกจากเตรียมจากประสบการณ์การช่วยกู้การเลี้ยงแกะของพระเจ้าแล้วก็คือเตรียมพร้อมจากความถนัดที่เขามีพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ใช้จากสิ่งที่เราไม่มีหรือไม่เป็นตอนนี้จะจำได้ว่านะคะกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ซาอูลนะคะบอกว่าเอาเสื้อเอาเครื่องทรงเขาไปใส่สิตัวใหญ่มากเลยนะคะหนักด้วยนะคะดาวิดใช้คำหนึ่งบอกว่าไม่ชิน
ขยับ ขยับ ตก
พี่น้องไม่ชินนะใช้พูดถึง2ครั้งว่าเขาขอไม่เอาอาวุธไปไม่เอาโล่ไม่เอาดาบไปไม่เอาชุดเครื่องทรงของกษัตริย์ไปเพราะว่าดาวิดตัวเล็กพี่น้องการที่เราจะมีชัยชนะหรือมีความยิ่งใหญ่ได้เราไม่ต้องเลียนแบบใครเราไม่ต้องแบบรับใช้ตามใครเราทำในแบบที่พระเจ้าให้เราเป็น ทำในสิ่งที่เรามี นะคะพี่น้องในศัพท์เรียกว่าซาอูลอาจจะหิวแสงนะซาอูลหิวแสงก็คืออะไรการที่ดาวิดออกไปรบแต่เขาใส่เครื่องทรงของซาอูลเกียรติก็เป็นของซาอูลใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นของซาอูลนะคะก็ยังอยากหิวแสงอยู่นะคะว่าภาษาใช้ภาษาวัยรุ่นนะคะไปต่อสู้แต่ดาวิดบอกว่าไม่เอาอ่ะเราจะรบการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าเราจะไปในนามของพระเจ้าเขาขอทำตามความถนัดของเขาในความเป็นเขาพี่น้องแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรเขามีแค่ไม้เท้าย่ามนะคะแล้วก็ มีไม้เท้ากับย่ามไปเท่านั้นน่ะคือใช้ความถนัดใช้ความเป็นเขาไม่เอาชื่อเสียงเกียรติยศใดๆไปเลยแต่เขาไปในนามของพระเจ้าดาวิดใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เขานะคะแล้วพระเจ้าก็จัดเตรียมให้ด้วยพี่น้องจะเห็นว่าเขามีย่ามไปใช่ไหมเขาก็มีไม้เท้าไปแล้วเดินเดินไปเขาก็พระเจ้าก็เตรียมหิน5ก้อนไว้ในลำธารแล้วก็ไปหยิบหิน5ก้อนมากลมเกลี้ยงซึ่งมีรายละเอียดเยอะนะกลมเกลี้ยงก็มาโอ้พระเจ้าก็อันนี้คืออาวุธที่เขาถนัดแล้วก็ลวดสลิงเหมือนหนังสติ๊กก็เวียงเวียงนะคะก็คือแต่ว่าจะไม่เหมือนหนังสติ๊กตรงที่ว่าเขาจะเอาหินมาไว้แล้วก็ยิงแบบเวียงไปโดนปึ๊กเดียวที่หน้าผากแล้วก้อนหินนะคะพี่น้องเขาไม่ได้ใช้ถึง5 ก้อนที่เก็บก้อนเดียวเอง
ตัว ถังทิ้งไปเถอะ
ก้อนเดียวเองนะคะพี่น้องจะได้รู้ว่า
น้ำไหลเยิ้มหมดแล้ว
พระหัตถ์พระเจ้าไงคะจะได้รู้ว่านี่คือพระหัตถ์พระเจ้าไม่ใช่ความสามารถของเขาพี่น้องเราเจอปัญหาเรารับใช้พระเจ้าบางทีพี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าเตรียมอุปกรณ์ให้เราหมดแล้วอ่ะ เราอย่าไปคิดว่าเราต้องมีเงินเยอะๆเราต้องมีอะไรมีแค่ก้อนหินก้อนเดียวก็ชนะได้ ก้อนหินก้อนเดียวก็ชนะได้แต่ว่าเป็นก้อนหินที่อยู่ในมือดาวิดเล็กๆที่ยำเกรงพระเจ้าเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาก็ชนะได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเตรียมอีกสิ่งหนึ่งก็คือเตรียมศัตรู พี่น้องเตรียมศัตรูให้เราอ่ะพี่น้องอย่ากลัวนะคะพระเจ้าเตรียมศัตรูให้เราชนะเตรียมยักษ์เตรียมศัตรูเตรียมคำขู่อะไรเนี่ยแต่พระเจ้าเตรียมศัตรูเพื่ออะไรเพื่อให้ดาวิดกำลังถูกพระเจ้ายกชู ปัญหา จะทำให้เราถูกยกขึ้นในพระเจ้าใกล้พระองค์ใกล้แผนการของพระเจ้าใกล้การทรงเรียกถูกปลดปล่อยออกมาด้วยศักยภาพบางอย่างที่เรามีนะคะพระเจ้าเตรียมศัตรูไว้ต่อหน้าต่อตาเรานะคะเสียงที่3นะคะเสียงที่3สุดท้ายนะเสียงแห่งความเชื่อ ความเชื่อที่รู้จักพระเจ้าผ่านพระวจนะอย่างที่บอกเขาไม่ได้ยินเสียงเป็นเสียงของผู้เผยพระวจนะแต่เขาได้ยินเสียงจากพระบัญญัติของพระเจ้าเขารู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้นั้นผู้แหวกทะเลแดง ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าให้เขาทำอะไรนะคะผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียนนี้โอ้ดาวิดพูดแบบนี้ในข้อ32นะคะแล้วเขาประกาศออกไปว่าพระเจ้าของเขาทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าของอิสราเอล นะคะเขาเชื่อในพระเจ้านะเขาออกรบโดยพระนามของพระเจ้าเขามั่นใจว่าการช่วยกู้นี้มาจากพระเจ้าอยู่ในข้อ37นะคะพี่น้องคะดาวิดเอาตัวเองซ่อนอยู่ในพระนามพระเจ้าพระนามพระเจ้าเป็นโล่เป็นที่กำบังใช่ไหมคะเป็นที่ลี้ภัยของเราเขาออกสู้ไม่ใช่ในนามของเขาเขาออกสู้โดยนามของพระเจ้าเขาเชื่อนะคะแต่ตรงข้ามกับซาอูลซาอูลไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่เขาเป็นผู้นำของอิสราเอลนะคะแต่ดาวิดเป็นคนเลี้ยงแกะและไม่ได้เป็นทหารแต่เชื่อในพระสัญญาว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พี่น้องคนอิสราเอลเนี่ยเอาตัวเองเปรียบเทียบกับยักษ์โกลิแอทก็รู้สึกว่าตัวเล็กแล้วก็แพ้แน่นอน คนอิสราเอลเปรียบเทียบกับโกลิแอทแต่ดาวิด ใช้โกลิแอทเปรียบเทียบกับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สู้กันยังไงพระเจ้าก็ชนะ พี่น้อง เราอย่ามองตัวเราแต่มองว่าปัญหานั้นสู้กับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้สู้กับเราไม่ได้สู้กับสิ่งใดแต่สู้กับความยิ่งใหญ่สู้กับฤทธิ์เดชของพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ช่วยเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างนั้นโดยนามของพระเจ้าทำได้นะคะเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่นะคะเชื่อมั่นใจว่าการช่วยกู้นี้มาจากพระเจ้าการช่วยเหลือมาจากพระเจ้าดาวิดรบในพระนามของพระยาเวในข้อ45ข้ามาในนามแห่งพระยาเวจอมทัพพี่น้องอธิษฐานในนามของพระเจ้าใช่ไหมคะเชื่อในฤทธิอำนาจพระนามของพระเจ้าว่าจะช่วยเราได้และในข้อที่45 46เห็นไหมคะว่าพระยาเวจะมอบท่านไว้ในมือของข้าเพื่อทั้งโลกจะทราบว่ามีพระเจ้าหนึ่งเดียวในอิสราเอล ไม่เขาดาวิดไม่ได้ทำการครั้งนี้แค่ประกาศว่าเป็นพระเจ้าของข้าหรือเป็นพระเจ้าของอิสราเอลแต่เป็นพระเจ้าของโลกนี้ หัวใจเขายิ่งใหญ่มากเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องคะ ในเวลานี้นะคะดาวิดก็วิ่งไปเลยนะคะวิ่งไปประชิดเลยนะคะแล้วก็เหวี่ยงสลิงแล้วก็ล้มยักษ์ด้วยก้อนหินเพียงหนึ่งก้อน แต่ล้มยักษ์ได้มือเล็กๆตัวเล็กๆไม่มีเครื่องอะไรใดๆเลยแต่มีพระเจ้ามีการเจิมของพระเจ้าพี่น้องคะวันนี้เราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เราไม่มีอะไรแต่เรามีพระนามพระเจ้า เรามีความเชื่อเรามีชีวิตที่ยำเกรง เรามีเสียงพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่เป็นคลังอยู่ในหัวใจของเราเราเอาคลังนั้นออกมามันไม่สงสัย อย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อย่าฟังคำขู่คำดูถูกเหยียดหยามว่าเราไม่มีประสบการณ์เราทำไม่ได้เราตายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินหรืออะไรที่มันเป็นยักษ์ใหญ่ในชีวิตท่าน ให้ท่านคว้าก้อนหิน มีก้อนหินถึง5ก้อนนะแต่เอาแค่ก้อนเดียวเนี่ยล้มยักษ์ให้ได้ก็คือใช้ความเชื่อใช้พระหัตถ์พระเจ้าแล้วท่านจะเห็นชัยชนะที่มาจากพระองค์ เอเมนไหมคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะในเวลานี้ขอให้เราเป็นคนที่พระเจ้าเรียกให้ล้มปัญหาได้ด้วยมือเล็กๆของเราที่มีการเจิมยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานว่า ขออย่าให้เราเป็นอย่างซาอูลเจอปัญหาแล้วหวาดกลัว แต่ขอให้เราเป็นเหมือนดาวิด ที่เจอปัญหาแล้วรู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่เจอปัญหาแล้ววิ่งเข้าใส่เจอปัญหาแล้ววิงวอนกับพระเจ้าทูลขอพระเจ้า ขอพระเจ้าอยู่กับมือเล็กๆของเราอยู่กับไม้เท้าของเราย่ามของเราเราไม่มีอะไรแต่เรามีพระเจ้า เรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เดินกับเราเคียงข้างเราเรามีคำอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่เรามีพระคุณที่ยิ่งใหญ่เรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่แค่นี้ก็เพียงพอพระองค์เจ้าค่ะเรามีความรักในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วคนจะเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของเราที่ตอบสนองสถานการณ์นี้เราจึงขอบคุณพระเจ้าเราไม่กลัวปัญหาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้า